นี่ฮาวคอมเมนสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมสุรเชษฐ์เรืองศักดิ์กุลนะครับหรือเชฟตามนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับ เธอมีความสามารถในการทำอาหารมากโดยเฉพาะอาหารไทยและก็ญี่ปุ่นนะครับ โดยที่เธอเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่มีความรักในการทำอาหารนะครับ โอเคงั้นพบกับคุณชิงเลยนะครับ
ค่ะ ชื่อชิงนะคะ ชื่อกนกวรรณอัศวานุชิต ตัวเองก็เป็นเจ้าของแฟนเพจชื่อ FashionOnFood นะคะ ในเพจนี้แม่ครัวก็จะแบบทำอาหารนะคะ แล้วก็จะรีวิววิธีการทำอาหารทั้งหมดอยู่ในเพจ แล้วตอนนี้ก็มีเมนูอาหารประมาณ สี่ร้อย กว่าเมนูแล้วค่ะ
คุณชิงนี่เป็นผู้ที่ชอบทำอาหารมากเลยนะครับ เป็นประเภทไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารที่เราชอบชอบทานกันนะคะ
อ๋อ มีประวัติความเป็นมายังไงถึงได้มาชอบถึงได้ทำอาหาร
เริ่มจากตัวเองเป็นคนชอบทำกับข้าว
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนประหยัดด้วย ทีนี้เราไม่อยากจะเสียเงินเยอะๆไปทานข้าวนอกบ้าน เราก็เลยลองลองลองหัดทำที่บ้านดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาเรื่อยๆก็สะสมประสบการณ์ แล้วก็พอเรามีความมั่นใจแล้วว่าเราพอจะมีความรู้พอจะแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เราก็เลยเปิดแฟนเพจ
เอ๊ะแล้วแฟนเพจนี่เป็นเป็นยังไงครับความเป็นแฟนเพจนี่
แฟนเพจนะคะ ก็ในเพจก็จะเป็น FashionOnFood ตอนนี้ก็มีคนตามประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่า
โอ้ต้องสองหมื่นแปด
ใช่ค่ะ ก็เพจนี้เปิดมาประมาณปีนิดๆแล้วอะค่ะ
ครับแล้วส่วนมากแฟนเพจที่มาติดตามเนี่ยครับเขาจะมายังไงบ้างมากดไลค์หรือมาคอมเมนต์อยากให้ทำอาหารอะไรบ้าง
ก็ทุกวันแม่ครัวก็จะทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีวิธีทำทุกขั้นตอนเลย มีภาพประกอบแต่เป็นภาพนิ่งนะ ก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีเกือบห้าร้อยเมนูแล้ว ในเพจเราก็จะมีการแบบว่าให้แรงบันดาลใจคน ให้ความเหมือนยังไงอะ ให้ความเป็นเพื่อน ให้กำลังใจเขา บางคนอยากจะทำอาชีพเกี่ยวกับขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทราบว่าอย่างเงี้ยในคุณชิงเนี่ยถนัดถนัดจากอะไรถนัดอะไรที่สุด
จริงเริ่มแรกอาจจะไม่ได้ทำอร่อยมาก แต่ว่าก็จะแบบพยายามจัดจานให้มันดูสวยเอาไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็คือเราแต่งตัวให้อาหารเราดูน่ากินไปก่อนอย่างเงี้ย แต่หลังๆเราก็แบบพัฒนาฝีมือการทำอาหารของเราด้วย คือไม่ใช่สวยอย่างเดียวเราก็ต้องกินแล้วก็อร่อย
โอเคครับ ตอนนี้เราได้รู้จักประวัติคุณชิงกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณชิงเนี่ยเข้าครัวนะครับ ไปทำอาหารจีน ซึ่งอาหารจีนวันนี้เป็นเมนูใดนั้นเดี๋ยวได้ได้ลองติดตามผมกับคุณชิงไปทำนะครับ โอเค ตอนนี้พาผมจะพาคุณชิงเข้าไปในครัวก่อนนะครับ